รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้มาในเกม rooster rumble ในค่าย pg อีกแล้วนะผมวันนี้เจอกับน้องรักสล็อตเหมือนเดิมนะครับผมมา วันนี้พกทุนมาที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะผมอัตราการจ่ายก็ไม่ต้องดูแล้วแหละ รู้กันอยู่แล้วอ่ะมี Y Scatter ตัวที่จ่ายแพงที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะผม มาเกมมี scatter สามตัวนะครับผม มันเริ่มปรับ bet กันดีกว่า ขอเริ่ม bet สักเท่าไหร่ดีเอ่ยวันนี้มีสามร้อยขอสี่สิบแล้วกัน ไป let's go อุ้ย ว้าว ไปต่อ เฮ้ยยังไงเกมนี้ scatter สามตัว สามตัวว่าไง ว้าว โอ้โหเรียบร้อย scatter สามตัวครับผม โอ้ยมาสี่ตัว อะไรวะเนี่ย What the fuck เลยสิบหมุนฟรีครับผมปะ ไปต่อ โหเริ่มเงียบว่ะ สวยงามได้อยู่ โอ้โหมีตัวจ่ายแถวนิดเดียวเอง สวยงามไปไหลไปดิไหลอย่างต่อเนื่องไปขอไหลอย่างต่อเนื่อง เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งในค่าย pg นะที่ มันจ่ายโหดนะผมยอดนิยมกันมากในตอนนี้นะออกมาได้ไม่นานนะผม Rooster Rumble เกมนี้ โอ้ย เหมือนจะเกลือว่ะมาตั้งสิบการหมุนฟรีแต่ได้มาหนึ่งพัน <laughs> เลขอย่างตรง ขออนุญาตปรับ bet สัก เท่าไหร่ดีเอ่ยสักแปดสิบแล้วกันนะผมไปต่อเลย อย่าว่าวหลายอย่าว่าวหลาย อย่าว่าวหลายอย่าว่าวหลาย โอ้โห ไม่มาว่ะ แต่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะ ยังไง โอกาสโอกาสอ้าวเรียบร้อยได้หมุนฟรีอีกแล้วรอบนี้ขอไม่เกลือนะ bet แปดสิบถือว่าเยอะนะ ขอหน่อย ยังไง โอ้ย ว่าวอย่างต่อเนื่องเลย โอ้ยถ้าได้อีกตัวหนึ่งนะเราได้หมุนฟรีเพิ่มครับผม เอ๋ยมามาแล้วหนึ่งพัน สวยงาม โอ้ยแถวจ่ายไม่มีเลย เออชูสามนิ้วไป เอ้ยเกือบไปยังได้เล่นอยู่ครับผม อุ้ยมาสองพันสามดอกนี้เริ่มมาแล้วไงพันแปดอุ้ยมาเพิ่มอีกสองพันแปด อุ้ยสองหมื่นสี่รู้เรื่องแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงล่ะไอไก่มันมาแล้วมันชนกันแล้ว โอ้โห นึกว่าจะว่าวการหมุนฟรีรอบนี้มา ดอกนี้อะไรเอ่ย สามหมื่นสี่แปดสิบแปดบาท ค่อนข้างโหด last free spin โอ้โหไม่ได้อะไร last free spin แปดการหมุนฟรีได้มาสามหมื่นหก ถือว่าไม่แย่ครับผมเอาเรื่องเลยแหละ ไปต่อครับผมขอที่เล่นแค่แปดสิบบาทก็พอนะ เล่นเยอะมันก็ไม่ดีมากครับผม ยังไง เอาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนฟรีอีกแล้วยังไงเนี่ย มันอะไรยังไงมันจะทำไม อือหือ ขออนุญาตจามไปหนึ่งทีนะผม โอ้โหไม่มีตัวจ่ายมีเอ้ยมาได้อยู่ครับผมเก็บปูนไปก่อน เก็บปูนไปก่อนเพื่อน สวยงามสี่ร้อย ได้หลายอยู่อย่างนี้มีสองแถวอย่างนี้ได้เล่นอยู่มีไก่สองแถวอย่างนี้สวยงามพันสาม ไปต่อเลยสามพันห้า มาอีกสี่พันเก้ามาดิ มา ขึ้น super mega แน่นอนนะผมไม่ต้องถามเลย ดอกนี้มาที่หนึ่งหมื่นสองพัน สี่การหมุนฟรีสุดท้ายว่าไง โอ้โหเริ่มว่าว last free spin โอ้โหได้มาเท่านี้ว่ะ ถือว่าไม่แย่ครับผมหมื่นสองสองร้อยแปด ผมว่าควรพอนะได้มาเท่านี้ถือว่าค่อนข้างโหดเลย อุ้ยแต่อีกนิดเดียวอ่ะโอ้โหเอาต่อดีไหมกดอีกสักทีไหมอย่าโลภดีครับผมเกือบห้าหมื่น ใครอยากดูเกมไหนก็ลองคอมเมนต์ทักทายลองคอมเมนต์กันบอกได้นะผมอยากให้ผมเล่นเกมไหนหรือว่าอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้พกทุนเท่าไหร่เนาะ วันนี้น้องรักสล็อตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ